ครับประเด็นแรกครับวันนี้ก็มีการรับสมัครสสเขตนะครับโดยเฉพาะ ในวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบหก นะครับทางพรรคเพื่อไทยก็มีการดำเนินการ ที่จะแจ้งให้กับผู้สมัครของพรรคได้ลงพื้นที่ที่จะไปสมัครในแต่ละเขตนะครับซึ่งวันนี้จากในเขตแรกนะครับกรุงเทพมหานครก็ไม่มีปัญหานะครับผู้สมัครของพรรคก็ไปสมัครปรากฏว่าก็ได้รับสมัครเรียบร้อยครับส่วนใหญ่ก็ยังไม่มีปัญหาใดๆ ส่วนที่มีปัญหาโดยเฉพาะภาคเหนืออีสาน ภาคกลางก็ก็ไม่มีปัญหาในการที่จะไปขัดขวางนะครับโดยเฉพาะมีบางพื้นที่เท่านั้นเองที่ยังมีกลุ่ม ของ นายสุเทพนะครับในนามกกปสเนี่ยยังไป มีการไปปิดล้อมบางพื้นที่โดยเฉพาะในพื้นที่ปริมณฑล
ก็ record
นะครับก็บางจังหวัดแต่ที่หนักที่สุดก็น่าจะเป็นภาคใต้นะครับซึ่งภาคใต้เนี่ยปรากฏว่าได้รับรายงานล่าสุดก็มีจังหวัดกระบี่เนี่ยก็ยังมีการปิดล้อม คณะกรรมการเลือกตั้งจังหวัดที่เปิดรับสมัครอยู่โดยเฉพาะ และก็ที่สำคัญจังหวัดชุมพรเนี่ย ซึ่งขณะนี้ก็ยังมีปัญหานะครับนครศรีธรรมราชก็มีการไปกดดันโดยเฉพาะมีการปิดล้อม และก็ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยก็ก็มีการไปปิดล้อมสถานที่รับสมัครเช่นกันนะครับแล้วก็มี จังหวัดที่ภาคใต้เนี่ย ซึ่งเราก็ คาดคาดการไว้ล่วงหน้าแล้วว่าจะมีกลุ่ม โดยเฉพาะ แกนนำของกกปสในแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะที่จะโยงไปถึง บางท่านเนี่ยนะครับที่ผมเห็นว่า เป็นสมาชิกกกปส แต่มีความเชื่อมโยงกับเป็นญาตินักการเมืองโดยเฉพาะจังหวัดกระบี่เนี่ยนะครับซึ่งมีกลุ่มมวลชนที่อ้างว่าเป็นกกปสกระบี่เนี่ยนำโดยนายสมัชชาเอ่งชวน นะครับซึ่งเป็นกกปสกระบี่แต่ว่าจริงๆแล้วก็เป็นนามสกุลเดียวกับอดีตสสพรรคฝ่ายค้าน ซึ่งเรื่องนี้เมื่อตรวจสอบการเคลื่อนไหวโดยเฉพาะกลุ่มผู้ชุมนุมที่ไปปิดล้อมสถานที่รับสมัครในภาคใต้เนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนใกล้ชิดหรือบางครั้งก็เป็นเครือญาติหรือเป็นหัวคะแนนของฝ่ายค้านนะครับอันนี้เราก็อยากฝากไปยัง คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ที่ท่านอ้างว่าท่านไม่ไปขัดขวางเรื่องการเลือกตั้ง วันนี้ก็อยากเรียกร้องว่าท่านเองต้องส่งสัญญาณนะครับในฐานะที่เป็นหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ซึ่งมีฐานเสียงมากในภาคใต้เนี่ยว่าเมื่อท่านสั่งสัญญาณว่าท่านเองไม่ขัดขวางแต่ก็ยังมีกลุ่มผู้สนับสนุนนะครับที่เป็นนามสกุลเดียวกับอดีตสสในจังหวัดกระบี่นะครับนายสมัชชาเอ่งชวนหรือบางพื้นที่ก็เป็นคนที่ใกล้ชิดกับอดีต นักการเมือง ในฝ่ายตรงข้ามคือฝ่ายค้านนะครับก็ขอความกรุณาว่าวันนี้การเลือกตั้งเนี่ยวันนี้เรามีการลงรับสมัครโดยเฉพาะพรรคการเมืองถึงห้าสิบสามพรรคมากกว่าปีห้าสี่นะครับห้าสี่เนี่ยมีทั้งหมดสี่สิบพรรคประมาณสี่สิบพรรคแต่ครั้งนี้ประชาชนตื่นตัวนะครับพรรคการเมืองตื่นตัวเนี่ยก็มีถึงห้าสิบสามพรรคพรรคประชาธิปัตย์เมื่อบอยคอตไม่ลงแต่ก็ไม่ก็คงส่งส่งสัญญาณว่าอย่าให้ผู้สนับสนุนรวมถึงคนใกล้ชิดที่เป็นเครือญาติของสสเนี่ยนะครับเข้าไปขัดขวางหรือเข้าไปปิดล้อมซึ่งล่าสุดเนี่ยนะครับมีรายงานมาจากจังหวัดพังงา ว่าผู้สมัครของเพื่อไทยเนี่ยสมัครได้เรียบร้อยแล้วรวมถึงจังหวัดระนองก็สมัครเรียบร้อยแล้วนะครับสองจังหวัดที่ในภาคใต้ที่สมัคร เรียบร้อยนะครับไม่มีปัญหาใดๆแม้แต่มีการขัดขวางมีการไปปิดล้อมทั้งที่จังหวัดพังงาระนองแต่ว่าทางผู้สมัครก็สามารถ ดำเนินการไปสมัครเรียบร้อยนี่คือสิ่งที่ ผมอยาก เรียกร้องไปยังคุณอภิสิทธิ์ว่า อย่าคือปากบอกว่าไม่ขัดขวางนะครับแต่ก็อย่างน้อยก็ต้องส่งสัญญาณไปยังสมาชิกหรือผู้สนับสนุนนะครับไม่งั้นจะ คนจะมองได้ครับว่าเป็นการเล่นการเมืองแบบลักษณะตีสองหน้าอันนี้ก็เป็น มันมันเป็นสิ่งที่น่าจะไม่ถูกต้องผมไม่อยากให้ประชาชนมองคุณอภิสิทธิ์ว่าเล่นการเมืองหรือฝ่ายค้านประชาธิปัตย์สมาชิกเนี่ยเล่นการเมืองเมื่อไม่ลงเลือกตั้งแล้วน่าจะเป็นการตีสองหน้าหรือเล่นละครทางการเมืองเนี่ยนะครับสิ่งที่ไปขัดขวางเนี่ยเป็นสิ่งที่ ซึ่งขณะนี้นะครับเป็นสิ่งที่ขัดต่อกฎหมายโดยเฉพาะลักษณะผิดกฎหมายอาญาคือข่มขืนใจผู้สมัครรวมถึงประชาชนที่ไปร่วมจะสนับสนุนนะครับวันนี้ก็เข้าไม่ได้รวมถึงผิดกฎหมายเลือกตั้งซึ่งโทษนะครับมี มีความผิดเนี่ยนะครับโทษจำคุกถึงห้าปีและที่สำคัญก็ตัดสิทธิทางการเมืองด้วยนะครับผมเตือนไปยังหลายพื้นที่นะครับเป็นถึงบางท่านก็เป็นสมาชิกท้องถิ่นอะไรเงี้ยก็ระวังว่าวันนี้มันจะนอกจากผิดกฎหมายอาญาแล้วยังดำเนินการที่จะผิดกฎหมายเลือกตั้งและก็ผิดกฎหมายเกี่ยวกับพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการเลือกตั้งสสและสวการขัดขวางนะครับผมยังเรียกร้องไปยังกกต.จังหวัดแต่ละจังหวัดในพื้นที่ภาคใต้ และแต่ละจังหวัดในพื้นที่นะครับรวมถึงกกต.กลางเนี่ยทั้งห้าท่านเนี่ยต้องมีมาตรการโดยเฉพาะการดำเนินการทางกฎหมายในการที่จะแจ้งความเอาผิดในคดีอาญาหรือแม้แก่ความผิดตามพรบเลือกตั้งเนี่ยต้องดำเนินการนะครับไม่ดำเนินการผมเชื่อว่าเดี๋ยวจะลักษณะเดียวกับเหมือนกับ เป็นกรณีเหมือนการสมัครสสบัญชีรายชื่อที่สนามไทยดินแดงญี่ปุ่นเนี่ยที่จะมีกลุ่มมวลชนไปปะทะเพราะนั้นวันนี้ต้องบังคับใช้กฎหมายและมีการเตือนผู้ชุมนุมว่าเป็นการดำเนินการที่ผิดกฎหมายนะครับซึ่งโทษจำคุกเนี่ยสูงห้าปีนะครับถ้ามีคดีซ้ำซ้อนเนี่ยอย่างผิดกฎหมาย ในการที่ไปปิดล้อมเนี่ยนะครับโดยเฉพาะผิดกฎหมายง่ายๆว่าผิดทั้ง กฎหมายอาญา นะครับซึ่งมีสองมาตราหลักเนี่ยโทษจำคุกเนี่ยเป็นสิบปีนะครับแล้วก็ยังผิดกฎหมายเลือกตั้งอีกและถูกตัดสิทธิทางการเมืองห้าปีอีกนะครับวันนี้กกต.จังหวัดแต่ละจังหวัดโดยเฉพาะหรือกกต.กลางเนี่ยควรจะมีมาตรการในการใช้ บังคับกฎหมายโดยการแจ้งความให้เป็นหลักฐานนะครับ เพื่อผู้ขัดขวางก็ได้ทราบว่าการไปขัดขวางนั้น เพราะว่ามีกลุ่ม แกนนำกคปสเนี่ยรวมทั้งคุณสุเทพบอกว่าให้ไปปิดล้อม แล้วก็จะรับผิดชอบ ประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ที่ผมได้ข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าไปปิดล้อมได้ครับ แกนนำในกรุงเทพอย่างนายสุเทพจะรับผิดชอบ เรื่องนี้มันเป็นลักษณะผมมองว่าน่าจะเป็นการหลอกประชาชน เพราะว่าคนที่ไปปิดล้อมเนี่ยมีความผิดเฉพาะตัวกฎหมายอาญานะครับ ใครทำคนนั้นก็รับผิด เพราะฉะนั้นแกนนำเนี่ยอย่างนายสุเทพเนี่ยก็ต้องรับผิด แต่ว่าคนที่ไปปฏิบัติปิดล้อมในพื้นที่เนี่ยก็ต้องรับผิดเช่นกันนะครับ ไม่ใช่ ว่านายสุเทพผิดคนเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากให้มีการเตือนโดยเฉพาะกกตเนี่ยทั้งกกตกลางห้าท่าน รวมทั้งกกตจังหวัดเนี่ยได้มีการส่งสัญญาณและเตือนว่ามีการผิดกฎหมายมีโทษอย่างไร ไม่ใช่ปล่อยปละละเวละเลยแล้วประชาชนไม่ทราบก็บอกว่าไม่ผิดกฎหมาย เพราะว่าในกรุงเทพยังไม่มีการจับกันเลย นี่คือสิ่งที่พี่น้องชาวภาคใต้บ้านผมเนี่ยเขาก็อาจจะได้ข้อมูลที่ผิดพลาด เพราะมีการปลุกระดมจากแกนนำว่าไปดำเนินการปิดล้อมและไม่ผิดกฎหมาย อันนี้ก็อยากให้กกตเองได้มีมาตรการในการเชิงรุกนะครับ แทนที่จะตั้งรับเนี่ยก็มีการ ดำเนินการรวมทั้งในการแจ้งที่เรื่องข้อกฎหมายและก็แจ้งความเอาผิดกับแกนนำ ถ้าแกนนำนะครับถูกข้อกล่าวหาแล้วก็มีความผิดเนี่ยนะแล้ว ถูกการบังคับใช้กฎหมายก็จะได้ผลนะครับ เพราะนั้นแล้วคนที่จะไปร่วมชุมนุมเมื่อรู้มีความผิดเขาก็อาจจะไม่กระทำนะครับ นี่คือสิ่งที่ผมอยากจะฝากไปยังกกตทั้งห้าท่านในกกตกลางนะครับ รวมถึงกกตจังหวัด และที่สำคัญก็ยังมีการเรื่องสถานที่ถ้ามีการปิดล้อมก็อาจจะต้องมีการย้ายสถานที่โดยแจ้งทางผู้สมัครแต่ละพรรคนะครับให้รับทราบ ผมว่าจะเป็นการ ลดการเผชิญหน้ากับมวลชนนะครับ นี่คือสิ่งที่เราอยากเสนอเพื่อการเลือกตั้งสสเขตนะครับ ซึ่งเป็นวันแรก ก็จะดำเนินการไปจนถึงวันสุดท้ายวันที่หนึ่งมกราคมห้าเจ็ดก็จะลุล่วงไปนะครับ